ช่วงหลังนี่ก็จะเห็นเสี่ยเก๋นี่โอ้โหซื้อขายควายนี่หลายล้านหลายสิบล้านแล้วมั้งเนี่ย
สวย ครับซื้อเราช่วยเราขายได้เราก็ซื้อให้วงการมันคึกคืนครับ
ทั้งซื้อแล้วก็ขายนี่กี่กี่สิบล้านแล้วครับเนี่ยเสี่ยเก๋ปีนี้
เรา ครับ
ไม่ใช่ยี่สิบล้านได้ละมั้งเนี่ย สวัสดีคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยทุกท่านครับ เป็นประจำทุกเดือนครับต้องมาที่นี่ครับปิยรัตน์ฟาร์มมาอัปเดตผลงานแม่พันธุ์แล้วก็พันธุกรรมดีๆครับผม วันนี้ก็เอาบรรยากาศแบบชมทุ่งสบายๆเนาะเสเกเนาะ
ครับ
เสเกครับทักทายพี่น้องเราสักนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ที่นี่
สัพยาชัยนาท
ครับปิยรัตน์ฟาร์มครับ
ครับผม
สนใจมาเที่ยวชมควายเข้า จับพิกัดมาเลยครับปิยรัตน์ฟาร์ม
ครับผม
ขึ้นเลยครับ
สเกปัจจุบันนี้มีควายทั้งหมดกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
มันมีทั้งหมดสามชุดครับเนี่ยชุดนี้ก็ประมาณเกือบยี่สิบตัวครับ และชุดกลางก็ชุดที่ทำประกวดชุดใหญ่ชุดกลางก็เก้าตัวประมาณเก้าตัวแล้วก็
อ๋อ
ชุดเล็กประมาณแปดเก้าตัวครับ
อ๋อก็คือแบ่งเป็นสามชุด
มีสามชุดแบ่งโซนกันครับชุดแม่พันธุ์ท้องเราก็ปล่อยลงล่างเลยครับ
ครับผมสกีครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเราสักนิดนึงครับ
ศูนย์แปดหกครับเก้าสามห้าสี่เก้าเก้าสี่ครับ
ครับผม
ครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวจะพาชมลูกเพชรแท้ครับ
ชุดแม่พันธุ์
นี่ครับลูกเพชรแท้ตัวเผือกครับ
ผลงานเจ้าเพชรแท้ครับยักษ์ใหญ่เมืองชัยนาทของเรา
นี่ ชุดนี้ตัวนี้ท้องทองดินโตครับ
อ๋อนี่
นี่ท้องเพชรแท้ครับ นี่ลูกเพชรแท้ครับตัวเผือกแทงตะพายจะส่งครับ
โอ้อันนี้จะไปอยู่กับยิ่งยงฟาร์มละ
ไปอยู่ยิ่งยงครับ แปดเดือนกว่าครับ
แปดเดือนกว่าเนาะ
ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ตูดสวยครับ
ผลงานเจ้าเพชรแท้มีทั้ง
ตัวแรกนะครับ
เผือกแล้วก็มีทั้งดำให้ดูอยู่ที่นี่ครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่ผสมไป
ครับ
มาชมได้เลยครับ
นี่เผือกตัวนี้เผือกออกตัวแรกเลยครับ ทับตอนเพชรแท้ได้ประมาณสิบแปด สิบเก้าเดือนครับ
อ๋อแต่
ตักครับ
ตัวนี้จะได้แบบเนื้อหนังเนาะ
เนื้อหนังครับตูดสวยครับ
เนื้อ ครับผม
ทรงตัวสวย
ด้วยความที่เพชรแท้มีสายของกล้วยหนองบัวก็ก็เลยจะได้ตุด
ใช่ครับตูดสวยเหมือนพ่อเลยครับ
กลมดิก
ครับ
เนื้อหนังดีเนาะ
ครับนี่เพิ่งเจาะตะพายไปเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อเจาะสะพายไปเมื่อวาน
เมื่อวันก่อนนี้ครับ
และอีกตัวตัวผู้
ตัวผู้อยู่นี่ครับนี่ครับตัวผู้
นี่คุณผู้ชม
ตัวผู้นี่ขายาวมากครับตัวนี้
ดูเป็นแนวทางนะ
ดูให้เป็นแนวทางนะครับลูกเพชรแท้นะครับ
โอ้โห ยาวจริงคุณผู้ชม
ตูดสวย
ยาวมากยาวสุด
หน้าหล่อมากครับตัวนี้
ๆดูสิ โอ้โห
นี่ครับ
ออกเป็นใหญ่ยาวไปเลยเนาะตัวนี้
ยาวครับตัวนี้ครับสวยหน้าหล่อมากครับ
ดูกระดูกคุณผู้ชมดูกระดูก
นี่ครับหน้าหล่อครับ
โอ้โห คมกริบตัวนี้คมกริบ เนี่ยคุณผู้ชมเขาบอก
นี่หน้าสวยมากครับ
เขาบอกควายไม่ทิ้งเรา
เนี่ย เสือไม่ทิ้งลายควายไม่ทิ้งเราครับ
ครับ
นี่ครับสูงครับตัวนี้
โอ้แต่สูงจริงๆเนาะ
สูงครับแปดเดือนเองครับ
เพิ่งได้แปดเดือน
แปดเดือน
โอ้สูงยังกับควาย
ขายาวตูดสวยครับเดี๋ยวผมเจาะตะพายแล้วเดี๋ยวจะออกงานกับพ่อครับ
ปีกว่า อ๋อ
ที่ไม่ได้พ่อออกงานก็ติดแม่ฝากผสมเยอะครับแล้วก็ลูกเขายังไม่เจาะตะพายทีนี้เจาะแล้วเดี๋ยวออกงานกับพ่อแล้วครับ
อืม ครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับควายแปดเดือนนะ
นี่แปดเดือนแล้วครับแม่เขาต้น นู่นครับแม่เขา
อ๋อแม่แม่เป็นตัวนั้น
ครับ แล้วก็มีชุดหลังๆเนี่ยท้องเยอะครับ ใส่เพชรแท้
ชุดนี้
ครับเนี่ยแม่อ้วนนะครับใหญ่ๆนะครับ
คือแม่พันธุ์ที่นี่
นี่แม่พันธุ์ที่นี่เลยครับ
บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย
ครับ
ดูดิดูอ่างดิ
เนี่ย
โอ้ ยักษ์เจอยักษ์เลย
ครับตูสวยด้วยครับตัวนี้
ยักษ์เจอยักษ์แล้วครับงานนี้ เจอกับเพชรแท้เข้าไป
ตัวนี้ท้องคิงคองประมาณเจ็ดเดือนมั้งเนี่ย
โอ้นี่ท้องคิงคองด้วย
ท้องคิงคองครับ ตัวนี้เป็นแม่ที่สองของพี่ต่ออีกแต้วแม่แรกตัวนี้แม่ที่สองครับ
อ๋อ แม่ที่สองที่ผสมเจ้าคิงคอง
ใช่ครับ
โอ้แม่นี่ก็ใหญ่นะ
ตัวนี้เป็นลูกทองตีนโตครับตัวนี้ซื้อมาจากบ้านป้าแป๋วพี่สาวกำนันโป๊ด
อ๋อ
ซื้อมาตั้งแต่ตัวน้อยๆครับตัวนี้
ใส่เจ้าคิงคองกี่เดือนแล้วครับเนี่ยท้อง
น่าจะเจ็ดเดือนไม่ต่ำกว่าเจ็ดเดือนครับ
อืม โอ้อีกอีกไม่นานก็จะได้เห็นทายาทคิงคอง
ได้เห็นครับ ตอนนี้ที่นี่ใส่ขิงคองไปสามตัวครับ
ใส่คิงคองไปสามตัว
ตัวนู้น เป็นลูกดาวซีพี เป็นน้องช้างอุทัยเลยครับพ่อแม่เดียวเลยกันเลย
ตัวเนี่ยครับซ้ายมือ
ตัวตัวตัวสาวนี่ครับ
อ๋อ
ครับ ตัวนู้นก็
พ่อแม่เดียวกันกับช้างอุทัย
ช้างอุทัยเลยครับ
โอ้
ซื้อพี่ณมาตอนน้อยๆ ใส่คิงคองไปตัวนู้นน่าจะได้ห้าเดือนครับ
มาจากเสียหน้ารถเกี่ยว
ครับ
แต่สายนี่โอ้มีแต่สายแบบ สายเด็ดๆทั้งนั้นเนาะ
ไปเป็นสัตว์
สายแน่นๆครับที่นี่
นี่ลูกสาวเจ้าไม้ครับ
อ๋อมีลูกสาวจะไหมมาอยู่ที่นี่
แม่เป็นลูกลุงเพชรไง ผสมกับเพชรแท้ไม่ได้แม่ก็ เอาไปผสมเจ้าไม้มาครับ
อ๋อ
นี่ครับดูขายาวสวยครับ
พอดีแม่เขาเป็นลูกรุ่งเพชร
ลูกลุงเพชรครับ
ก็เลยจะเป็นสายเดียวกัน
ครับ
ก็เลยเอาไปไขว้สาย
ครับตอนนี้แม่ผสมคิงคองไปแล้ว
อ๋อใส่
ใส่ไปได้สองวันแล้ว
ใส่กับเจ้าคิงคอง ก็ไขว้ไขว้สายอยู่สองเหล่าเนี่ยเนาะ
ครับ
<laughs> เราเขาใหญ่กับเราชัยนาท
ดูตัว ใส่เราชอบตัวไหนเราชอบตัวไหนเราอยากมันยักษ์ให้มันใหญ่เราก็ใส่ตัวนั้นไปที่เราชอบครับ
ครับ
มันไม่ผิดหวังครับ
พัฒนาไปตามจินตนาการ
ครับ
ตัวนี้คือลูกสาวเจ้าไม้
นี่ลูกสาวเจ้าไม้ครับ สูงยังไม่เต็มสี่เดือนเลยครับ
ครับผม
นี่ตัวเผือกเลย
ก็ ช่วงหลังนี่ก็จะเห็นเสี่ยเก๋นี่โอ้โหซื้อขายควายนี่หลายล้านหลายสิบล้านแล้วมั้งเนี่ย
สวย ครับซื้อเราช่วยเราขายได้เราก็ซื้อให้วงการมันคึกคืนครับ
ทั้งซื้อแล้วก็ขายนี่กี่กี่สิบล้านแล้วครับเนี่ยเสี่ยเก๋
เรา ครับ
ปีนี้ ไม่ใช่ยี่สิบล้านได้ละมั้งเนี่ย
ครับเราให้เราซื้อกระตุ้นวงการไปครับจะได้คึกคืน
ครับผม
เจอตัวสวยไปตามงานเราก็ซื้อได้ครับ
ไม่ใช่ว่าจะซื้อแต่กับฟาร์มใหญ่ๆครับคือถ้าควายเป็นตัวดีอ่ะก็ นำเข้าเหมือนกันครับ ให้เกษตรกร คืออย่าหยุดพัฒนาครับถ้าควายดีขายได้แน่นอน
ครับ พัฒนามันใหญ่ให้มันสวยเข้าไว้พี่ขายง่ายแน่นอนครับ
ครับ
ไม่ใช่เราไปใส่ตามกระแสครับตัวนู้นว่าตัวนู้นดีแต่เราต้องดูแม่ควายเราก่อนว่าแม่ควายเราขาดตรงไหนบกพร่องตรงไหนเราก็ใส่ตัวนั้นครับ
อืม ครับผม เติมจุดที่แม่พันธุ์ด้อยแล้วก็เลือกพ่อพันธุ์ใส่เอา
ครับ
นี่เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
นี่ครับ
ผลงานเจ้าเพชรแท้ครับ
กล้ามเนื้อดีครับทรงตัวสวย
เนาะกล้ามเนื้อดีมากตัวนี้
ครับกล้ามเนื้อดีตูดสวยครับ ทรงตัวสวย
เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ชมพันธุกรรมดีๆแล้วก็
เรา รู้เลยว่าพ่อควายมันให้ลูกดีเราผสมไว้น้อยตัวตอนนั้นเราใส่ไว้สามสี่ตัวออกมาเนี่ยใช้ได้หมดเลยครับ
อืม ครับผม
ครับ ที่เราเห็นมานะถ้าพูดมาออกมาสองตัวเนี่ยถ้าไม่ดีคือไม่ดีเลยอันนี้ทับตั้งแต่ตอนสิบแปด
อืม
สิบเก้าเดือนออกมาใช้ได้ทั้งสองตัวเลยครับ
ครับ ถือว่าจ่ายลูกโอ้ผ่านเลยเนาะ
ครับ แล้วที่เราเห็นของเกษตรกรที่ออกมาชุดล่าสุดล่าสุดก็ดีทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยดูตัวนี้สูงยาวเลยครับ นี่ถ้าเราไปเจอเป็นของเกษตรกรผมก็ต้องซื้อนะครับตัวเนี้ย
อืม
เนี่ยอย่างสองตัวเนี้ยถ้าเป็นลูกควายเราเราต้องซื้อครับ
โอ้ยนี่ผมชอบมาก
เพราะมันสูงครับ
สูงใหญ่ยาว
สวยครับ
สูงจริงๆควายเพิ่งแปดเดือนนี่ โห
เนี่ยดูดิครับ
สูงเท่าควายปีกว่าแล้วนะ <laughs> เนี่ย คุณผู้ชมดู
สวย smooth ตรงตัวสวยครับ
สีผิวก็ดีด้วยเนาะ
สีผิวเหลืองครับ
เหลืองออกสีดอกเราเลย
ครับ
เดี๋ยววันนี้ก็จะอัปเดตเจ้าเพชรแท้เนาะสเกเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวไปในร่มอากาศมันร้อนครับ
ครับผมไป ชมบรรยากาศสบายๆ
ครับ
ดูพันธุกรรมดีๆดู
นี่ดูแม่ให้ชมแม่พันธุ์ในฝูงไปก่อนครับ
ครับผมพอเป็นกระใส
ครับ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปชมในฟาร์มครับผม
ครับเดี๋ยวมีอีกหลายตัวครับให้ดูเยอะครับ
ทีเด็ดเยอะครับดูกันไปยาวๆครับ อี พี นี้ รันไปยาวๆเรื่อยๆครับผม <laughs> นี่ครับอีกหนึ่งชุดครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเด็กปั้น ชมบรรยากาศ ภาพรวมไปก่อนครับเดี๋ยว จะพาไปเจาะพันธุกรรมสายเลือดอีกทีหนึ่งด้านบนครับ เดี๋ยวจะไปเจาะให้ดูทีละตัวเลยสำหรับวันนี้ จะเป็นควายรุ่นที่ เสี่ยเก๋นำเข้ามาใหม่ครับชุดนี้ แล้วก็มีชุดเด็กๆนี่ครับ นี่ก็จะเป็นอนาคตสายประกวดอีกแล้วครับ มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย
มาโม่น้ำน้องมา
โอ้ตัวนั้นเขาสวย
มูหลานมา
ไอตัวเล็กนี่แม่มันไปไหนกันอ่ะ
อ่าเอามาจากเขาใหญ่อะจ้ะแม่มันตายอะ
อ๋อแยกแม่มา
ใช่ใช่ มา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 
แยกแม่มาครับตัวเล็กๆแม่ แม่ไปอยู่ดาวควายเรียบร้อย ก็เลยแยกลูกมา ป้อนนม อ๋อ
ลงอะไรล่ะ
เตรียมตัวปั้น
โอ้ไม่เห็นกล้องลงมาเลย
เตรียมตัวปั้นเตรียมตัวปั้น ปั้นเดินสนาม
มามามา
เล่นกล้องไง
ไข่มุกมา
วิ่งโชว์ครับวิ่งโชว์ วิ่งโชว์หน่อย นี่ชุดที่สองอันนี้นี่นี่วิ่งโชว์วิ่งโชว์ มีควายเยอะครับมีควาย หลายเกตให้ดูครับ ดูทั้งวันก็ดูไม่ครบทุกตัวครับที่นี่ ใครที่หาควายไปเลี้ยงอยากได้สายประกวดนี่ก็ มาดูที่นี่ก่อนได้ ฟาร์มใหญ่แต่ว่าก็ ขายตามตัวแหละครับ ตั้งแต่ หลักแสนจนหลักล้านครับมี มีทุกราคา ราคาตามเนื้อผ้า
ไอ้ไมเคิล ไมเคิล
ไอ้ไมเคิลโอเว่น ชุดสองชุดสอง ชุดใหญ่เรายังไม่ได้ชมครับ ชุดยักษ์ชุดยักษ์ เหลือ ก็จะเหลือไอ้เพชรแท้ ไอ้เพชรแท้เดี๋ยวพาไปอัปเดต
เดี๋ยวไม่เข้าตีนเขา
บอย ทีซีก็ยังไม่เห็นหน้าไอ้เพชรแท้เลยครับวันนี้ เดี๋ยวค่อยไปอัปเดตทีเดียว